สวัสดีค่ะ บริษัท ENDUPAK นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับถุงมุ้งพลาสติกแบบรองก้นกล่องที่ทำมาจากวัสดุ LDPE นั่นเองค่ะ ซึ่งถุงมุ้งพลาสติกแบบรองก้นกล่องชนิด LDPE นะคะ เหมาะมากเลยค่ะกับการห่อหุ้มผลิตภัณฑ์เช่นเซรามิกหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือสินค้าอุตสาหกรรมต่างๆค่ะ เพื่อป้องกันฝุ่นความชื้นและช่วยลดแรงกระแทกเบื้องต้นได้ด้วยค่ะ ตัวถุงมุ้งนะคะจะมีความใสสามารถมองเห็นสินค้าภายในได้ค่ะ มีความเหนียวยืดหยุ่นและไม่ขาดง่ายค่ะ สามารถรองรับสินค้าได้ทั้งเบาและหนัก ทนต่อความชื้นและก็สารเคมีบางชนิดค่ะ ก่อนสั่งผลิตถุงมุ้งพลาสติกแบบรองก้นกล่องหรือรองก้นลังไม้นะคะ เราต้องรู้ขนาดกล่องที่ใช้ก่อนนะคะ โดยการวัดกว้าง ยาวและสูงก่อนและบวกเพิ่มนิดหน่อย เพื่อเผื่อการใช้สินค้าและก็การพับปิดปากค่ะ ถุงที่พอดีเกินไปค่ะ อาจจะฉีกขาดได้ง่ายเวลาใช้งานในคลิปนี้นะคะ
ค่ะ
เราก็แสดงถึงการใช้งานของถุงมุ้งพลาสติกชนิด LDPE แบบรองก้นลังไม้นะคะ ซึ่งการใช้งานนะคะ เราก็จะนำไปห่อบรรจุ
แจกันเซรามิกหรือวัสดุที่เปราะบางนะคะ
โดยการใช้ถุงรองด้านในค่ะ เพื่อป้องกันความชื้นและฝุ่น และช่วยการจัดวางภายในกล่องให้เป็นระเบียบยิ่งขึ้นค่ะ ถุงมุ้งพลาสติกแบบรองก้นกล่องนะคะ ไม่ได้เพียงช่วยความสะดวกในการจัดเก็บค่ะ แต่ยังช่วยยืดอายุการใช้งานของสินค้า ป้องกันความเสียหายจากความชื้นหรือแรงกระแทก และยังดูเป็นระเบียบเรียบร้อยในกระบวนการจัดส่งอีกด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ใช่แค่ถุงมุ้งพลาสติกธรรมดานะคะ แต่มันคือหนึ่งในเครื่องมือที่ช่วยให้กระบวนการแพ็คสินค้ามีประสิทธิภาพมากขึ้น ปกป้องสินค้าให้ถึงมือปลายทางได้อย่างปลอดภัยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือการสร้างคุณค่าให้กับแบรนด์ของคุณนั่นเองค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ผลิตภัณฑ์ถุงมุ้งพลาสติกชนิด LDPE สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางติดต่อท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ